1แถว2เอาดิของแพงของ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Tony X วันนี้มาลุยกันที่เกม Zombie Carnival กันนะคุณผู้ชมจากค่ายสล็อต PP นะทุนมา 110,000 บาทนะคุณผู้ชมมา ไปกันเลยซื้อรอบแรกที่ 10,000 เลยนะ 10,800 บาทคุณผู้ชม ไปครับ scatter ได้สูงสุด2ตัวนะสมอง2ใบ ได้แค่6รอบเท่านั้นนะคุณผู้ชม เปิดมาจะให้ Y มาก่อนเลย2ตัว ถ้ามีสมองลงมา Y จะเริ่มต้นที่คูณ2นะถ้ามีสมองลงมาอีกก็จะ บวกเพิ่มทีละ1นะคูณเพิ่มทีละ1แล้วจะบวกรอบเพิ่มอีก1รอบ มาลุยเลยคุณผู้ชม นี่สมองมาคูณ2ปั๊บ สวยแล้วก็บวกรอบ free spin 1รอบ แต่รอบแรกเกลือเลยว่ะคุณผู้ชม เกลือ ไปให้เขาไปครับรอบแรก ไม่ได้ คูณก็น้อยรอบก็น้อย โอ้ย เครวยเจมาแทน รอบแรกโดนครับโอ้ยตัวตลก โอ้โหตัวตลกมา2ตัวเองอะ2แถวเองอะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดก่อน ไปต่อ แบบดุดัน รอบแรกขอสมองมาก่อนสมองมาก่อนรอบแรก โอ้ไม่มีตัวคูณก็เท่านั้นนะเคได้เคอยู่แต่มันยังไม่มีคูณอ่ะ มันก็จ่ายน้อย สมองไปไหนหมดวะคุณผู้ชมมันหายไปไหนหมดเนี่ยสมองเนี่ย โอ้โดนอย่างเดียวเลยว่ะโอ้โห ไม่มีคูณนะ ยักษ์เขียวลงมา ก็ไม่ได้ตังค์นะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห ไป6รอบสูงสุดนะไม่มีมากกว่านี้นะคุณผู้ชม เจ ต้องไอ้นี่ก่อนอ่ะต้องการสมองให้มันคุยโบนัสมาโบนัสมาโบนัสมาอะไร เอโอ้โหเปิดมาของถูก โอ้โหปวดหัวเลย ปวดหัวเลย ไอหัวล้นยักษ์ฟ้าก็ไม่มาแถวหนึ่งหัวล้นยักษ์ฟ้า ไม่มี หน้าเย็บ โอ้ย หน้าเย็บขาดแถว3 อะไรวะเนี่ยโอเคอันนี้คุณถือว่าพอได้อยู่นะกลางๆโอ้โห ไม่มีตัวดีๆมาเลยอะตัวตลกตัวตลกไปไหนโอ้โหหน้าเย็บก็มาลงแถวหนึ่งถ้าหน้าเย็บลงแถวหนึ่งนะเต็มคาราเบลอะ เต็มจอ หน้าเย็บไม่มีอะ โอ้โห 7,000 11,000ไปเข้าเนื้ออีกแล้ว เข้าเนื้อก็เพิ่มสัก2กิ๊กแล้วกันกิ๊กกิ๊ก เพิ่มสัก2กิ๊ก จะหมดเหรอวะเนี่ย มาสักช็อตเถอะ ช็อตนี้ถ้ามาแล้วได้กำไรนี่ผมไปนะไม่อยู่แล้วไอ้ซอมบี้เนี่ย เอาทุนมา110,000เนี่ยถ้าบวกเกิน110,000พอเลย ไม่ไปต่อแล้วไม่ไหว สวย สมองมา ถ้าเมื่อกี้คูณเยอะๆหน่อยก็จะได้เยอะหน่อยนะสมองมาอีก เอาสันหน้าเย็บไอ้หน้าเย็บฟันหลอ โอ้ไม่มี สมองมาสมองมาสมองมาวิ่งไปดิ วิ่งไปแหละ ให้มันคู่กันคู่กันแล้ว ขอของแพงเลยแถวแรกแถวแรกขอหน้าแพงโอ้โหดูหน้ามันออกดิ โอ้โห มีแต่ตัวเลขโอ้โห 13,000 ได้อยู่นะแต่มันต้องได้สุดกว่านี้เนี่ยหน้าแพงหน้าแพงมาแล้ว เอา เอาเยอะเจจ่ายแทนได้เจดิ หน้าแพงไม่มีลงแถวสี่อ่ะ เออีกแล้วได้แต่ตัวฝรั่งวะตัวภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม โอ้ยเอาหน้าเย็บเนี่ยหน้าเย็บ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 มึงเจอหน้าเย็บกับ ไอ้ฟันหลอถือระเบิดรู้เรื่องรู้เรื่องมั้ยล่ะเนี่ยขอแพงๆมาอีกทีนึง หน้าเย็บฟันหลอเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โล้นฟ้าไม่มาแถวแรกอะโล้นฟ้ามาแถวแรกนะเต็มแน่นอน ได้เยอะแน่เนี่ยโล้นฟ้าแถวแรกอะเพราะโล้นฟ้ามาเต็มแล้วนะ แต่แถวแรก ไม่มา แถวแรกไม่มา ยังไม่พอนะ บวก10,000เดียวยังไม่พอคุณผู้ชมยังไม่เลิกนะขออีกทีนึงแล้วกัน แตกเถอะขออีกทีนึงเถอะมาเถอะ มาเถอะ มาเถอะ มาเถอะนะคนดี มาเถอะสมองมาก่อนเลยอย่างแรก โอ้โห สมองไม่มาจ่ายก็จริงนะแต่มันยังจ่ายไม่หนัก โอ้โหถ้าหน้าตัวตลกมาแถวแรกนี่เต็มกราฟเหมือนกันนะ ต่อให้ไม่มีคูณ ไม่มีนะครับ สมองไม่มีเลยครับคุณผู้ชม สมองไม่มี สมองมาแล้ว2สมองเลยให้รอบมาเพิ่มหน่อยดิ มา1ละ โอ้ยเอ้ย ตายตาย สมอง โอ้โห ไอ้โล้นฟ้าแถวแรกไม่ลงอ่ะ ไอ้โล้นฟ้าฟันหลออ่ะ คูณเยอะแล้วตอนนี้คือคูณเยอะแล้ว แต่ประเด็นคือวายมันห่างกันนะดิ ช่อง2กับช่อง5โอ้โห ขยับมา ขยับมา โอ้โห มันอยู่ห่างกันแต่คูณเยอะนะ ตัวตลก โอ้โห แถว3ไม่มี โอ้ ตาย โอ้โห ตาย ขอสักช็อตนึง โอ้ย ได้ของถูกก็ดี ของถูกอะ แต่มันคูณเยอะไง มันไม่ได้ของแพงเลยอะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย คงไม่จบกันง่ายๆแล้วศึกนี้ ศึกนี้ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง โอ้โห ไม้นี้ไม่ได้ไม้หน้าหมดแล้วนะ ซัดหมดเลยนะ โอ้ เงียบกริบ ไปวิ่งวิ่งไปเอาสมองไอ้หนู แต่ตาที่แล้วคูณเยอะนะ แต่ประเด็นคือของแพงไม่ลงเลย แล้ววายก็อยู่ห่างกันด้วย โอ้โห หน้าเย็บไม่ลงแถวหนึ่งวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอ้ย ลงมากินสมอง ให้รอบเพิ่มหน่อย เอาวายติดกัน ขอแบบของแพง3แถวแรกมาเต็มๆเลย โอ้โห โล้นฟ้าไม่ลงแถว2 อย่างนั้นก็ยังพอจ่ายหน่อย ไป หมดก๊อก หมดก๊อก 57,000 หมดก๊อก ไม่น่าเลย พูดไปแล้วไง ว่า ได้นิดได้หน่อยก็จะเลิกแล้ว ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจ่ายเลยอะ แต่ยังห้าวเล่น เป็นไงอะ เป็นไงอะ หนาวขี้ได้แบบนี้ โอ้ ปวดหัวอีกแล้ว ปวดหัวอีกแล้วคุณผู้ชม นี่แหละ ความโลภ ได้นิดได้หน่อยก็ควรเลิก สมองมา2หัวดี สวยอยู่ช็อตนี้ รอบหนึ่งรอบได้2รอบบวกเพิ่ม ทางดีได้ไปต่อ แต่วายห่างกันไปหน่อยวะคุณผู้ชม ขยับมาหน่อย ขยับลงมา ขยับมาหน่อย ขอขวดสมองอีกทีนี้ ตอนนี้คูณเยอะแล้วนะ ขอไว้ใกล้ใกล้ๆกันหน่อย ขอไว้ใกล้ๆกัน ตัวตลก โอ้ย ตัวตลกแถวหนึ่งไม่มา โอ้โห ตัวตลกแถวหนึ่งไม่มาคุณผู้ชม โอ้โห เคแถวหนึ่งก็ไม่ลง ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว หน้าฟ้า หน้าฟ้า เอ้ย มาใกล้กันแล้ว ขอเหอะ ขอแบบ ตัวของแพงลงอย่างเดียวเลย ขอแพงลง โอ้โห หน้าเย็บ ไม่ลงแถวหนึ่ง แถวสอง เอาดิ ของแพง ของแพง รอบนี้ของแพง ของจริง ของแพงครับ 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 ของแพง ของแพง ของแพงเท่าไหร่ ของแพง 149,000 บอกแล้วของแพงเต็มจอ ของแพงเต็มจอ ช็อตเดียวก็เสียวได้ บอกเลยช็อตเดียวก็เสียวได้คุณผู้ชม ช็อตเดียว 100,000 บวก 60,000 โอ้โห ช็อตเดียว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ